ในสมัยพุทธกาลมีเหล่านักบวชนอกพระพุทธศาสนาได้ประชุมแสดงคำสอนตามความเชื่อของตนในทุกวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำเป็นปกติ ครั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบเรื่องจึงดำริขึ้นว่าภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาน่าจะได้กระทำเช่นนั้นบ้างเพื่อให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงกราบทูลขอพุทธานุญาตจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบและทรงอนุญาตตามนั้นการประชุมกันของคณะสงฆ์ตามพุทธานุญาตได้มีวิวัฒนาการมาตามลำดับตั้งแต่การมาประชุมแล้วนั่งนิ่งเริ่มแสดงธรรมต่อมาทรงอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ซึ่งเป็นการทบทวนข้อปฏิบัติที่เป็นวินัยของสงฆ์ในพระพุทธศาสนาพร้อมกับการแสดงอาบัติ หลังจากนั้นพุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันธรรมสวนะสืบมาโดยจะเป็นวันสำคัญที่พุทธศาสนิกชนจะไปฟังพระธรรมเทศนาจากพระภิกษุสงฆ์ที่วัด ต่อมาในภายหลังบรรพบุรุษไทยเราก็ยังยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติที่ดีงามสืบมาในการไปวัดในวันพระทุกแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำ เพราะแต่เดิมสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรมเสร็จจากงานไร่นาก็อาบน้ำแต่งกายด้วยชุดขาวเพื่อไปวัดฟังธรรมหรือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ไปอยู่วัดรักษาอุโบสถศีลตั้งแต่วันโกน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนเป็นสังคมอุตสาหกรรมธุรกิจแต่เดิมที่วันพระเป็นวันหยุดราชการก็เปลี่ยนเป็นวันเสาร์อาทิตย์วิถีชีวิตผู้คนในสังคมจึงเปลี่ยนแปลงไป เหตุปัจจัยเหล่านี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนมีโอกาสเข้าวัดทำบุญฟังธรรมลดลงอย่างมาก แต่ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีการสื่อสารพัฒนาก้าวล้ำไปมากไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่ทำงานหรือขณะเดินทางทั่วโลกก็สามารถฟังธรรมะได้ รายการ ดี เอ็ม ซี Guide วันพระจึงเกิดขึ้นเพื่อให้บรรยากาศวันพระย้อนกลับมาอีกครั้งแม้จะอยู่ในยุคสื่อสารที่ไร้พรมแดนดังเช่นในปัจจุบัน
เจริญพรท่านผู้ชมรายการ ดี เอ็ม ซี ทั่วโลกทุกท่านนะ เราเคยได้ยินครูบาอาจารย์พระอาจารย์ สอนให้เราทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นข้อวัดปฏิบัติของชาวพุทธ ในชีวิตประจำวัน เคย ตั้งคำถามไปว่าทำไมต้องแค่ทานศีลภาวนา วิธีการทำให้บุญเกิดมีสิบวิธีเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการนะ เริ่มตั้งแต่การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญสมาธิภาวนา การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนการขวนขวายในกิจที่ชอบ การ อุทิศบุญ การอนุโมทนาบุญ การฟังธรรมการแสดงธรรมและจบด้วยการ ปรับความเห็นให้ถูกต้องดีงามตรงตามความเป็นจริงเราเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการนะ แต่ย่อและลงลงเหลือสามประการ ในวันที่พระมหาบุรุษคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ ในคืนนั้นในยามต้นท่านบรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติตัวเองหนหลังได้ ในยามกลางท่านบรรลุจตูปปาตญาณเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลาย และในยามปลายท่านบรรลุอาสวัคยญาณ กำจัดอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ ในยามกลางท่านเห็นเวียนการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ก็คือเห็นสัตว์ ตายแล้ว ประการที่หนึ่งรูปกายใหม่ ที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไร ซึ่งท่านตรัสไว้มีอยู่ห้ากลุ่ม คือกลุ่มเทวดา มนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตและสัตว์นรก สองสถานที่อยู่ใหม่ของกายใหม่ เพราะรูปกายใหม่ มีสถานที่อยู่ใหม่ เช่นเทวดาก็ไปอยู่ในเทวโลกก็มี อยู่ในมนุษยโลกก็มี เป็นเปรตก็ในมนุษยโลกก็มีในเปตโลกก็มี นะที่เขาตรีกูฏ สัตว์นรกก็อยู่ในนรกในนรกสี่ร้อยห้าสิบหกขุม ในยามกลางที่ท่านเห็น หมู่สัตว์ทั้งหลาย ตายแล้วได้รูปกายอะไรได้สถานที่อยู่อย่างไร และไปอยู่ด้วยวิบากกรรมอะไร ท่านเห็นว่าสัตว์ทั้งหลาย พัดไปสู่นรก ขุมที่หนึ่งสองสามสี่ห้าซึ่งเราก็ได้ศึกษาเรียนรู้มาแล้ว ขุมหนึ่งก็ทรมานอดีตผู้ผิดศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาต ขุมสองก็อทินนาทานขุมสามกาเมสุมิจฉาจารขุมสี่พูดชั่ว ขุมห้าก็น้ำเมา ท่านเห็นแบบนี้จึงตรัสสอนชาวโลกให้รักษาศีล ถ้าคนเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม เวลารักษาศีลจะคำนึงว่าเออเพื่อให้ศีลเนี่ยปิดอบายให้กับตัวเอง แล้วก็ได้สิทธิ์ที่จะกลับมาใช้อัตภาพมนุษย์ในการเกิดครั้งต่อไป ศีลนะนี่คือศีลนะ หนึ่งอ่ะ ปิดอบายให้ตัวเองสองได้อัตภาพกลับมาเป็นมนุษย์ ในการเกิดครั้งต่อไป คราวนี้พอได้มาเป็นมนุษย์แล้ว ต้องยอมรับความจริงนะ รูปกายหยาบของมนุษย์เนี่ยต้องอาศัยปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยง ต้องใช้อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค มาหล่อเลี้ยงตัวเอง แต่บางคนเกิดมาแล้วกลุ่มแรกเลยนะ ไม่มีจะกินไม่มีจะใช้ กลุ่มที่สองนะมีกิน แต่ไม่มีใช้ กลุ่มที่สามมีกินมีใช้และกลุ่มที่สี่ในเหลือกินเหลือใช้ ความแตกต่างอันนี้ที่ท่านเห็นสี่กลุ่มเนี่ย ท่านก็เห็นว่ามันเกิดจากกำลังทานกับทานกุศลนะ ที่ทำมาในอดีตเนี่ยตามมาส่งผลแตกต่างกัน ท่านจึงตรัสสอนชาวโลกให้ทำทาน คราวนี้พอได้ทั้งสองอย่างคือได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว เป็นพวกมีกินมีใช้และเหลือกินเหลือใช้แล้ว ท่านก็ตรัสสอนให้ใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ย ไปทำความสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นกับตัวเองด้วยการเจริญสมาธิภาวนา และท่านก็ตรัสว่านักเจริญภาวนามีอยู่สี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งปฏิบัติสะดวกบรรลุเร็วกลุ่มที่สองปฏิบัติสะดวกบรรลุช้า กลุ่มที่สามปฏิบัติลำบากบรรลุเร็วและกลุ่มที่สี่ปฏิบัติลำบากด้วยบรรลุช้าด้วย คุณครูไม่ใหญ่ พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้เคยขยายความเอาไว้ ว่าแต่ละกลุ่มประกอบเหตุมาอย่างไร กลุ่มที่ปฏิบัติสะดวกเพราะมีกำลังทานในอดีตทำมาเยอะ ปฏิบัติสะดวกก็หมายความว่าอยากจะหลีกเร้นไปนั่งสมาธิสามวันห้าวันเจ็ดวันหนึ่งเดือนสองเดือน ไม่มีความกังวลเรื่องการเงิน อันนี้ชื่อว่าทำทานมาดี นะสถานที่ก็สงบเย็นสบายอาหารอร่อยปฏิบัติสะดวกนะ ส่วนพวกที่บรรลุเร็ว ในอดีตนั่งสมาธิมามาก คุ้นเคย กับการทำสมาธิ จึงบรรลุได้เร็ว นี่เองเป็นที่มา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสสอนชาวโลก ให้เป็นข้อวัดปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็คือการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา การให้ทานจะได้เป็นผู้ เหลือกินเหลือใช้ การรักษาศีลเพื่อไม่พลัดไปอบายแล้วได้อัตภาพที่จะเป็นมนุษย์ต่อไป การเจริญสมาธิภาวนาก็ทำให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนะ แต่เนื่องจากมันไม่ได้ใช้เวลาเพียงชาติใดชาติหนึ่ง เลยต้องทำควบคู่ไปทั้งสามอย่างให้ชีวิตมีเฉพาะมนุษยโลกและเทวโลกเป็นที่ไป เกิดมา จะอยู่ที่มนุษยโลกและเทวโลกก็ทำภาวนาไปเลยนะ เลยเป็นที่มาของการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเป็นข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวันของชาวพุทธนะ เดี๋ยววันนี้เราเข้าเรื่องกฎแห่งกรรมกันนะ
เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ สิ่งที่ต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้ ชีวิตเวียนว่าย อยู่ในวังวน หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่สักคน ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม
แม้แต่ องค์พระสัมมา จอมจักรพรรดิตราหรือเทวามีฤทธิ์เลิศล้ำ
ล้วนแต่มีผลจากการกระทำ ชีวิตตกต่ำหรือสูงส่งเพราะบาปหรือบุญ หากใครใจหมอง ต้องไปอบาย มีทุกข์มากมาย เพราะบาปคำจุน หากใครใจใส เพราะได้ทำบุญ บุญก็เกื้อหนุนให้ไปสู่ที่สุขสบาย เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์ ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม
ไม่มีใครพ้น เรื่องกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม ใครเชื่อเหตุผล คนนั้น เชื่อกฎแห่งกรรม
กฎแห่งกรรมวันนี้เป็นเรื่องของ ทารกที่คลอดก่อนกำหนดนะ การคลอดก่อนกำหนดคืออะไร การคลอดก่อนกำหนดมีความเสี่ยงอันตรายอย่างไรบ้าง และก็ปัจจัยที่ทำให้คลอดก่อนกำหนดในทัศนะทางการแพทย์ เขาว่ากันว่าอย่างไร เราไปฟังสักครู่หนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงเรื่องของทารกแรกคลอดแรกเกิดที่คลอดก่อนกำหนด คือเราจะรู้สึกว่าปัจจุบันมันเยอะมากเหมือนกันนะคุณหมอตอนนี้เราจะดูได้ยังไงคะว่าทารกที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็ทารกที่คลอดก่อนกำหนดก็คือทารกที่คลอดก่อนอายุครรภ์คุณแม่เนี่ยครบสามสิบหกสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราก็จะมีหลายหลายช่วงอายุครรภ์นะคะถ้าคลอดก่อน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกสัปดาห์เนี่ยก็คือเราอาจจะถือว่าเป็นการแท้งนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ ตอนนี้เราก็อาจจะไม่ได้ดูแค่อายุครรภ์ส่วนใหญ่เราก็จะดูที่น้ำหนักเด็กด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้ำหนักเกินห้าร้อยหรือหกร้อยกรัมขึ้นไปเนี่ยโอกาสรอดชีวิตจะค่อนข้างสูงนะคะแต่ถ้าตัดที่อายุครรภ์เลยจริงๆก็คือเอาอายุครรภ์ก่อนสามสิบหกสัปดาห์ถือว่าคลอดก่อนกำหนดค่ะ
ค่ะ ถ้าหลังจากสามสิบหกสัปดาห์ อันนี้คือเราก็สามารถที่จะ
ครบ
ดูแลได้ถูกไหมคะ
ค่ะก็เป็นทารกที่คลอดครบกำหนดตามปกติดีส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็จะร่างกายค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะ
อื ม ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าคลอดหลังก่อนหน้านั้นล่ะคะ
ถ้าคลอดก่อนหน้าสามสิบหกสัปดาห์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า อายุครรภ์ประมาณไหนนะคะเราก็จะมี
อืม
ถ้าเกิดอายุครรภ์น้อยยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะมีความเสี่ยงต่อ ในร่างกายที่เจริญยังไม่แข็งแรงเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องไม่ว่าจะเป็นทางปอด
ค่ะ
หรือหัวใจอะไรพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดค่อนไปทางด้านสามสิบหกสัปดาห์หรือถ้าน้ำหนักตัวค่อนไปเกินเอาซะว่า
อื ม ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย กรัมขึ้นไปเนี่ยก็จัดว่าค่อนข้างถือว่าความเสี่ยงก็จะเริ่มลดน้อยลงนะคะแต่ก็ต้องมาดูภายหลังการคลอดกันอีกทีหนึ่งด้วยว่าทารกเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ตัวนี้เองกลายเป็นว่าคุณแม่บางคนกังวลใจนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดคลอดก่อนกำหนดคือไม่ครบอย่างที่หลายๆคนรู้ว่าจะต้อง แปดถึงเก้า เดือน ลูกของฉันจะมีโอกาสรอดมากน้อยแค่ไหน อันนี้มันมีมันมีวิธีการในการดูยังไงบ้างไหมคะคุณหมอ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยทารกที่คลอดก่อนกำหนดเนี่ยที่จะกังวลมากที่สุดเลยก็คือในเรื่องระบบของการหายใจนะคะ
อืม
หรือเรียกง่ายๆว่าเหมือนปอดยังเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นทารกที่คลอดออกมาเองเขาอาจจะไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงอายุด้วยยิ่งอ่อนปอดก็ยิ่งอ่อนนะคะก็จะต้องมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างเยอะนิดนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะต้องมาใส่ท่อช่วยหายใจนะคะหรืออาจจะใช้แค่ออกซิเจนธรรมดาทั่วๆไป
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็หรืออาจจะต้องมามีการใช้ยาพิเศษเพื่อ ช่วยในเรื่องเพิ่มแรงตึงผิวและแรงตึงผิวในปอดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำให้ปอดทำงานขยายได้ดีขึ้นนะคะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซดีขึ้น
อืม ค่ะ
คือส่วนใหญ่จะเน้นอันดับแรกคือเรื่องการหายใจเลยเพราะว่าถ้าการหายใจทำงานไม่ได้คือระบบอื่นทุกๆอย่างก็จะทำงานไม่ได้ไปด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระบบในเรื่องของหัวใจความดันทั้งหลาย
อื ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ออกซิเจนนะคะ
อืม
แล้วก็ ในส่วนของสมองด้วยเหมือนกันในทารกที่คลอดก่อนกำหนดยิ่งอ่อนมากๆเส้นเลือดในสมองก็จะค่อนข้างค่อนข้างเล็กแล้วก็เปราะบาง
ค่ะ
แล้วก็ทนต่อสภาพการปรับตัว ภายในร่างกายบางทีจะพูดง่ายว่าเหมือนทนไม่ค่อยได้เส้นเลือดก็มักจะแตก
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะมีเลือดออกในในสมองหรือในช่องสมองได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็น ภาวะค่อนข้างซีเรียสหรืออันตรายชนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะทำให้เด็กเขาเสียชีวิตได้ หรือถ้าไม่เสียชีวิตก็อาจจะมีผลระยะยาวในเรื่องของพัฒนาการต่อไปได้อีกค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะต้องเป็นผู้วินิจฉัยว่าจะดูแลรักษายังไงต่อไปใช่ไหมคะแต่ว่าขอย้อนมานิดนึงค่ะว่า
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เรารู้กันมาว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลลูกอย่างดีศึกษาข้อมูลต่างๆแต่ว่ามันก็ยังมีอัตราของการคลอดก่อนกำหนดเยอะมากเหมือนกันปัจจัยที่ทำให้ปัจจุบันเด็กคลอดก่อนกำหนดมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็ในส่วนของปัจจัยเองเลยเนี่ยอาจจะแยกเป็นสองด้านเลยนะคะส่วนหนึ่งเป็นจากคุณแม่อีกอันนึงก็เป็นจากลูกนะคะ
ค่ะ อืม
ปัจจัยทางด้านคุณแม่เองก็เริ่มตั้งแต่ว่าเออคุณแม่อายุ
ค่ะ
น้อยหรืออายุมากอันนี้ก็มีปัจจัยเสี่ยงหมดเลยอายุน้อยน้อยก็มีโอกาสคลอดก่อนอายุมาก <laughs> ก็ยิ่งคลอดก่อนเพราะว่าบางทีระดับฮอร์โมนอะไรมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ค่ะ
อายุคุณแม่หรือโรคประจำตัวคุณแม่นะคะ การฝากท้องหรือ การที่จะมาให้คุณหมอสูดูแลอย่างต่อเนื่องเนี่ยจริงๆถ้าคุณแม่ไม่ได้ใส่ใจตรงเนี้ยเราก็อาจจะมีผลว่าอาจจะทำให้คุณแม่ได้รับการมีติดเชื้อได้หรือมีการเจ็บท้องคลอดก่อนโดยที่บางทีก็ไม่มีสาเหตุก็มีนะคะหรือโดยมากก็คือเบี่ยงเป็นหวัดมีน้ำมูกไม่สบายติดเชื้ออะไรง่ายๆพวกนี้บางทีก็อาจจะมาทำให้มีการเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดได้จริงๆมันก็หลายสาเหตุหลายปัจจัยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณแม่ไม่แข็งแรงเนี่ย ก็เลือดก็ไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงลูกได้เต็มที่ก็อาจจะทำให้ลูกเนี่ยคลอดก่อนกำหนดได้เหมือนกันนะคะ
อื ม ค่ะ
ส่วนในปัจจัยของลูกเองเนี่ย ก็มีได้ตั้งแต่ หนึ่งลูกมีความผิดปกติตั้งแต่ในท้องหรือเปล่ามีความพิกลพิการในท้องไหมก็เลยทำให้เหมือนกับพยายามคือเหมือนร่างกายพยายามจะให้คุณแม่พยายามเหมือนพาเขาออกมาสู่ข้างนอกอาจจะปลอดภัยกว่าหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอันนึงก็คือเหมือนกับว่า อาจจะต้องมาช่วยรักษาอื่นๆหรือเปล่าโดยธรรมชาตินะคะคืออันนี้
ค่ะ
ก็เป็นส่วนของลูกหรือลูกไม่แข็งแรงลูกเอง
อืม
น้ำหนักตัวไม่ขึ้นและคุณหมอเขาจะคอยดูและถ้าเลือดจากคุณแม่มาให้ลูกไม่พอ
ค่ะ
น้ำหนักตัวลูกเนี่ยที่เรามาฝากท้องกันทุกเดือนน้ำหนักไม่ขึ้นรอบศีรษะไม่ขึ้น
อื ม
แล้วก็ดูหลายๆปัจจัยรวมกันแล้วเนี่ยอ้าวกลายเป็นว่า
ค่ะ
ลูกก็อาจจะไม่มีการเจริญเติบโตแล้วอย่างเงี้ยก็คืออาจจะต้องมีการคลอดก่อนกำหนดโดยโดยลูกอะกำหนดอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของลูกด้วยค่ะ
อืม ค่ะโอ้
หรือมีความผิดปกติทางด้านโครโมโซมทั้งหลายอันนี้ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะก็มีส่วนเป็นปัจจัยเสริมซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
คงได้ฟังมาแล้วนะว่าทัศนะทางการแพทย์เขา ให้ความรู้เรื่องการคลอดก่อนกำหนดไว้อย่างไรบ้าง มีนักเรียนอนุบาลฝันในฝันพิทยา เขียนจดหมายมาถามคุณครูแม่ใหญ่ เนื่องจากตัวเองและก็หมู่ญาติประสบ เหตุเกี่ยวเรื่องการคลอดก่อนกำหนด คุณครูแม่ใหญ่ก็ได้เมตตา ฝันในฝันและก็ตอบคำถาม เอาไว้ ว่าคลอดก่อนกำหนดนั้น เกิดจากวิบากกรรมอะไรบ้างนะ ประการที่หนึ่ง ถ้าเราฟังในอดีตชาติเนี่ย เคยใช้แรงงานสัตว์ที่ยังเล็กอยู่ มันไม่มีกำลังพอที่จะใช้แรงงานก็ไปเอามาใช้ นะ ประการที่สองในอดีตชาติเนี่ยเคยให้แฟนน่ะ กินยาทำแท้ง แต่ปรากฏว่ามันไม่แท้ง แต่ ทารกก็คลอดก่อนกำหนด ด้วยฤทธิ์ยานั้นนะนะ ถึงคราววิบากกรรมตามมาทันก็เจอมั่ง ต้องคลอดก่อนกำหนด และวิบากกรรมอย่างที่สามอันนี้เป็นกรรมปาณาติบาต ชอบจับสัตว์เล็ก เช่นจับลูกหนูเป็นๆมาดองเหล้า คิดว่ามันเป็นยานะ อันนี้ก็เป็นเหตุ ประการที่สามเป็นวิบากกรรมที่ทำให้ต้องคลอดก่อนกำหนดนะ ก็เรื่องในอดีตก็ให้ดีทิ้งไปเนาะ วิธีแก้ไขว่าทำอย่างไรชาตินี้ คลอดกำหนดเป็นชาติสุดท้ายแล้วจะได้ตามไปชาติหน้าเลยเนาะประการที่หนึ่งก็ หาโอกาสปล่อยสัตว์ให้ชีวิตเป็นทานเนาะ อุทิศบุญให้กับคู่กรรมคู่เวรที่เคยเบียดเบียนมา ประการที่สองถวายยารักษาโรคแก่พระภิกษุสามเณรและบุคคลทั่วไปนะ ประการที่สามสั่งสมบุญในการให้ทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเนาะทำให้เต็มที่ เนาะ แล้วก็อุทิศบุญไปให้คนหรือสัตว์ที่เราเคยเบียดเบียนมานะ ประการที่สี่ ทำบุญแล้วก็อธิษฐานจิตให้บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรม ที่เราผิดพลาดมาในอดีต จากหนักให้เบาจากเบาให้มาลายให้สูญเนาะ คราวหน้าเวลามาเกิดก็จะได้อยู่ในครรภ์ของแม่ของเรานะ อยู่นานๆเนาะอยู่ตามกำหนดเนาะ คลอดก่อนก็ไม่ดีคลอดเกินกำหนดก็ไม่ดีให้อยู่พอดีพอดี เขามีมาตรฐานพอดีแค่ไหนเราก็อยู่แค่นั้นนะเนาะ เจริญพรทุกท่านนะ